คลิปที่แล้วอะค่ะพูดเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินฉบับเต็มนะคะ แล้วก็คลิปเนี้ยพัชจะมาลงลึกเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็จะมาบอกถึงกับดักความเชื่อที่ผิดๆนะคะทำให้ผลตอบแทนของการลงทุนหรือว่า แผนการเงินในระยะยาวอะค่ะ ผลก็จะแตกต่างกันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางแผนแบบดีนะคะ ปกติพัชก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทางกายทำยังไงให้เรา ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ก่อนวัยนะคะ แต่ว่าวันนี้พัชก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการเงินที่ทำให้คนไทยรวยก่อนแก่ เริ่มต้นจากความเชื่อผิดๆนะคะ คนคิดว่ามีอายุเยอะแล้วเนี่ยเราควรจะมีคอนโดปล่อยเช่าสักห้อง หรือว่าเราควรที่จะซื้อสลากออมสินไปเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกนะคะว่าการลงทุนแบบเดิมในยุคที่เงินเฟ้อเติบโตเร็วกว่าจรวด หรือว่าหนี้ครัวเรือนของคนไทยอะสูงมากติดอันดับโลก การวางแผนการเงินแบบเดิมๆอะค่ะ มันก็ล้มเหลวเลยค่ะ เดี๋ยวพัชจะมาลงลึกให้ฟังนะคะว่าสำหรับการวางแผนเกษียณแบบไหนนะคะ ที่ทำให้คุณมีเงินใช้แบบสบายๆแล้วก็ไม่เป็นภาระใครแล้วก็ฉลาดขึ้นกว่าเดิม เริ่มต้นจากคอนโดปล่อยเช่านะคะ หลายคนคิดว่าคอนโดปล่อยเช่าเนี้ยมันเป็น Passive Income แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสำหรับวัยเราๆที่อายุเยอะขึ้นนะคะ การที่มีคอนโดปล่อยเช่าสักห้องหนึ่งเนี่ยมันเป็นการสร้างภาระอย่างมากเลย มันคือ active income ที่แท้ทรู เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงหลายอย่างมากนะคะ ผู้เช่าไม่ดีหรือว่าห้องว่างเป็นปี หรือว่าอาจจะต้องซ่อมแซมใหญ่ ก็จะต้องเสียทั้งแรงกายแรงเงิน ก็ ไม่เหมาะกับวัยที่เราควรที่จะพักผ่อน รวมทั้งภาษีที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี พัชก็เลยจะแนะนำนะคะ จากการเป็นเจ้าของคอนโดห้องเดียวเนี่ย เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายร้อยหลังนะคะ ด้วยการลงทุนใน REITs หรือว่า Real Estate Investment Trust หรือว่ากอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ข้อดีนะคะก็คือข้อ 1 มีสภาพคล่องสูง ซื้อง่ายเหมือนหุ้นเลยค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องแบบกว่าจะขายคอนโดได้แต่ละห้องเป็นปี หรือว่าข้อ 2 ก็คือจะช่วยในการกระจายความเสี่ยง เพราะว่าเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายประเภทพร้อมกัน ไม่ใช่แค่แบบมีคอนโดไม่กี่ห้อง ข้อ 3 ก็คือไร้ภาระด้วย เพราะว่ามีผู้จัดการกองทุนช่วยในการดูแล ข้อ 4 ปันผลสูง REIT ส่วนใหญ่จะให้ปันผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ในระดับที่น่าพอใจเลย ถ้าคุณคิดว่าจะลงทุนอะไรที่ได้ผลตอบแทนประมาณ 4-5% ต่อปี ต้องบอกนะคะว่าไม่พอ เพราะว่าเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยมากกว่า 3% การที่คุณได้ผลตอบแทนแค่ประมาณ 4-5% ก็แสดงว่าเงินก้อนนั้นอะแทบไม่ได้โตไม่ได้ทำงานอะไรให้เราเลย สำหรับเริ่มต้นของแผนการลงทุนนะคะ เพื่อที่จะให้ชนะเงินเฟ้อ ก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างนะคะ ประเทศไทยหุ้นในประเทศไทยอาจจะมีข้อดีก็คือเป็นหุ้นที่ปันผลสูง แต่ต้องบอกนะคะว่ามีความเสี่ยงของการกระจุกตัว แล้วก็การลงทุนในประเทศไทยมันเป็นประเทศเล็กๆ เป็นตลาดที่เล็กมากทำให้มีความเสี่ยงจากการกระจุกตัวของการลงทุน แนะนำนะคะ ให้ลงทุนในกองทุนรวมหุ้นปันผลจะดีกว่า แทนที่จะซื้อรายตัว เพราะว่าจะมีผู้จัดการกองทุนนะคะ ที่ช่วยในการเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ต แล้วก็ช่วยในการลดความเสี่ยงของหุ้นรายตัวด้วย คือกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศหรือว่า Global Funds จะเป็นกองทุนรวมที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันจะกระจายเงินไปในตลาดที่มีการเติบโตสูงไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าจีน ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถซื้อ DR หรือว่า Depository Receipt ที่ทำให้เราซื้อเหมือนกองทุนรวม ETF อะค่ะ ได้ง่ายๆด้วยเงินบาท DR DRX ก็คือจะลงทุนไปในนวัตกรรมระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่างเช่นเทคโนโลยี Healthcare ต่างๆ เทคโนโลยีเกี่ยวกับด้าน AI จะช่วยในการลดความเสี่ยงของค่าเงินบาทอ่อนค่าหรือว่าแข็งค่าขึ้นด้วยในระยะยาวสำหรับกองทุนรวมดัชนีอะค่ะ ก็คืออาจจะมีความเสี่ยงจากการปันผลด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ปันผลมาเราก็จะโดนหัก 10%นะที่จ่าย ส่วนกองทุนที่เป็น Active Fund นะคะ ก็คือจะมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่า แต่ว่าก็คือค่าธรรมเนียมในการลงทุนก็จะสูงกว่า ผลงานก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการกองทุนด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าการฝากเงินเป็น US ดอลลาร์ดีไหมในช่วงที่ผลตอบแทนช่วงนี้ประมาณ 4%กว่าๆจนถึงประมาณ 5%กว่าๆปีก่อน ก็คือต้องบอกว่าพวกนี้เป็นผลตอบแทนชั่วคราวเองค่ะ ในช่วงที่ดอกเบี้ยโลกสูงเท่านั้น เมื่อดอกเบี้ยโลกลดลงอะค่ะ ผลตอบแทนก็จะลดลงไปด้วย จริงแล้วอะค่ะ การที่เราวางเงินไว้ในไม่ว่าจะเป็น US ดอลลาร์เงินหยวน มันแค่ช่วยในการกระจายสกุลเงินเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อการสร้างผลตอบแทนหลัก กองทุน Purpose Fund หรือว่า Passive Income Fund นะคะ Passive Income ที่จะแนะนำก็ได้แนะนำไปแล้วถึงคลิปกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงลึกกันเพิ่ม ก็จากถ้าเกิดว่าเราคำนวณถึง Purpose Fund หรือว่ากองทุนรวมตามวัตถุประสงค์ของเราอะค่ะ เราก็ต้องคิดนะคะว่าเงินแต่ละประเภทหรือว่ากองทุนแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีไว้เพื่อจุดประสงค์ที่ต่างกัน อย่างเช่นกองทุนเงินฉุกเฉิน จะต้องเป็นอะไรที่มีสภาพคล่องสูงสามารถแปลกลับมาเป็นเงินสดได้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนเงินกองทุนเกษียณเราก็อาจจะเพิ่มมีความเสี่ยงได้อีกสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตั้ง Purpose Fund นะคะ ก็คือเป็นกองทุนเงินที่เราจะใช้กันหลังเกษียณ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าอยากจะมีเงินใช้เดือนละ 50,000 บาทนะคะ หรือว่าปีหนึ่งประมาณ 600,000 บาท เราหวังผลตอบแทนประมาณ 5%ต่อปี ก็คือคุณจะต้องมีเงินเก็บอย่างน้อยอะค่ะ ประมาณ 12 ล้านบาทว่าเหตุผลนะคะว่าทำไมการที่เราอายุเยอะขึ้น
ก็มาถึง
50-60 เนี่ยไม่ควรที่จะซื้อคอนโดปล่อยเช่านะคะ เพราะว่าจริงๆด้วยหลายสาเหตุนะคะ มันไม่ใช่ Passive Income ที่แท้จริง ผลตอบแทนเนี่ยต่ำกว่าที่คิด หักค่าส่วนกลาง ค่าภาษี ค่าซ่อมแซม ก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ 2.5-3% ต่อปี ถ้าเทียบกับ REIT กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ให้ผลตอบแทนประมาณ 5-7% ต่อปี แบบที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องปวดหัว ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการลงทุนในหุ้นปันผลไทย ซึ่งปันผลไทยเนี่ยก็จะให้ค่าเฉลี่ยประมาณ 4-8% ต่อปี ก็อาจจะเป็นธุรกิจที่หลาย ๆ คนคุ้นเคย มีความกังวลน้อยกว่า แล้วก็ซื้อง่ายขายคล่อง ก็กลุ่มที่นิยมนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มธนาคาร สื่อสารพลังงาน สาธารณูปโภค น้ำไฟ หรือว่าค้าปลีกขนาดใหญ่ ข้อดีก็คือปันผลเนี่ยสูงกว่าเงินฝากประจำ แล้วก็ลงทุนเอง ลงทุนง่ายไม่ต้องบริหารเอง แต่ข้อควรระวังก็คือมีความเสี่ยงสูงกว่า REITs แล้วก็ปันผลอาจจะไม่สม่ำเสมอในบางปี ต้องเลือกเป็นรายบริษัทนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อผิดตัวเนี่ยก็อาจจะเงินต้นหายได้สำหรับมือใหม่อะค่ะ คิดว่าเลือกกองทุนหุ้นปันผลก็จะดีกว่า ซื้อเป็นหุ้นรายตัว ต่อมาก็จะเป็น bond fund หรือว่ากองทุนตราสารหนี้ความเสี่ยงที่ต่ำกว่า แล้วก็ผลตอบแทนก็อาจจะต่ำกว่าประมาณ 2.5-4% เหมาะกับคนที่ไม่อยากเสี่ยง แล้วก็เหมาะกับวัยที่อายุมากขึ้น ต่อมาก็คือ DR หรือว่า Depository Receipt นะคะ หรือว่าเป็นพวกหุ้นต่างประเทศ หรือว่ากองทุนต่างประเทศ ข้อดีเนี่ยก็คือจะกระจายความเสี่ยงออกนอกประเทศไทย อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วเงินดอลลาร์หรือว่าเงินหยวนมีแข็งค่าขึ้น เราก็จะได้ประโยชน์จากเงินต่างประเทศที่แข็งค่า แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงของการที่เงินบาทอ่อน ข้อดีก็คือเหมาะกับคนที่อายุประมาณ 40-55 นะคะ ที่ต้องการสร้างพอร์ตอีกก็คือลงทุนในบริษัทระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Nestle Visa ก็จะสามารถสะสมเป็นเงินดอลลาร์ในอนาคต ข้อควรระวังก็คือผันผวนมากกว่าตลาดหุ้นไทย แล้วก็ต้องเข้าใจพื้นฐานของธุรกิจด้วย แนะนำว่าจะต้องลงทุนยาวประมาณ 7-10 ปีขึ้นไป ถ้าไม่ถนัดเลือกเองอะค่ะ ก็ให้ลงทุนเป็นกองทุนรวมดัชนีโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Global Index Fund เป็นกองทุน S&P NASDAQ 100 กองทุน MSCI World ลงทุนประมาณ 5-10 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะหวังผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 8-10%ต่อปี กองทุนรวมผสมรายเดือนหรือว่า Multi Asset Income เป็นกระจายหุ้นกับตราสารหนี้ก็จะได้ปันผลสม่ำเสมอ เหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินทุกเดือน มีผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 4-6%ก็เหมาะกับคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ส่วน ETF ของหุ้นโลกอะค่ะ ก็ในไทยก็มีเป็นรับ feeder fund มาจากต่างประเทศเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น VOO IVV QQQ นะคะ ก็จะมีในกองทุนในประเทศไทยอยู่หลายกองเหมือนกัน พวกนี้ก็จะเน้นผลตอบแทนตามดัชนีอาจจะไม่ได้สูงมาก แล้วก็เน้นสะสมมูลค่านะคะ ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเสียภาษีปันผล แล้วก็เข้าถึงโอกาสในการเติบโต ในโลกนะคะ ลดความเสี่ยงจากการกระจุกตัวในประเทศ ค่าธรรมเนียมก็จะต่ำกว่า Active Fund ข้อควรระวังนะคะก็คือความผันผวนในระยะสั้นค่อนข้างจะสูงมาก มีความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยน หุ้นโลกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น ETF นะคะจาก MSCI World ก็จะเป็นเน้น Passive Management นะคะ ซึ่งก็จะช่วยในการกระจายความเสี่ยงได้ครอบคลุมทั้งโลกมากกว่า แล้วก็แต่ข้อเสียก็คือผลตอบแทนอาจจะต่ำกว่าการที่เน้นลงทุนในประเทศอเมริกา หรือประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเดียว ส่วนกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นก็คือ Short Term Bond อาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความมั่งคั่งนะคะ แต่มีไว้เพื่อรักษาความมั่งคั่ง ช่วยในการเพิ่มสภาพคล่อง ตราสารหนี้ได้แก่พวกตราสารหนี้ที่อายุเฉลี่ยไม่ถึง 1 ปี พันธบัตรรัฐบาล ตั๋วเงินคลัง หุ้นกู้คุณภาพดี เอาไว้ในการพักเงินฉุกเฉินประมาณ 3-6 เดือน มีสภาพคล่องสูงซื้อขายได้ทุกวัน ผลตอบแทนก็อาจจะสูงกว่าเงินฝากนิดนึง แต่ว่าที่สำคัญก็คือไม่สามารถป้องกันเงินเฟ้อได้ ความเสี่ยงก็ค่อนข้างต่ำแต่ไม่ถึงกับความเสี่ยงเป็นศูนย์นะคะ แต่ค่อนข้างจะต่ำต่อมานะคะ ก็จะเป็นไอเดียเกี่ยวกับเรื่อง Passive Income นะคะสำหรับคนที่อายุประมาณ 50-60 ปีขึ้นไป ที่ จะเป็นรายได้เสริมเล็กๆนะคะ ประมาณเดือนละ1,000ถึง5,000 บาท โดยที่เราจะไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็ไม่มีความเสี่ยง ก็อาจจะทำคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสอนภาษา สอนการทำอาหาร การทำธุรกิจ หรือว่าประสบการณ์การทำงาน พวกคู่มืออีบุ๊กต่างๆ ที่ปรึกษาในโค้ชประสบการณ์ด้านการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HR เป็น Manager หรือว่าการทำ YouTube การทำพอดแคสต์เล่าเกี่ยวกับเรื่องชีวิตตัวเอง สุขภาพ แล้วก็การเงิน การทำงานฝีมือเป็นงานอดิเรกเล็กๆ บางคนนะคะหมอก็เจอนะคะแบบวาดรูปแล้วก็ขายได้นะ เป็นขายพวกวาดรูปอนิเมะขายได้เหมือนกัน หรือว่าการให้เช่าเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าชุดสูทซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสังคมที่เช่ามากกว่าซื้อ หรือว่าอาจจะเป็นไอเดียกับการทำคอร์สอบรมเล็กๆนะคะ ใช้ทุนน้อยไม่ต้องมีสตูดิโอใช้หัวข้อง่ายๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือการทำอาหาร การสอนภาษาจีนภาษาอังกฤษพื้นฐาน การทำบัญชีร้านเล็กๆ หรือว่าประสบการณ์ชีวิต ที่คนรุ่นใหม่ก็อยากฟัง จะทำเป็นคอร์สเล็กๆราคาประมาณหลักร้อย300 500 900 ต่อคนนะคะ ก็จะเหมาะกับวัยมี อายุ หรือว่าการขายไฟล์ดิจิตอลนะคะ ก็คือ ผู้สูงอายุหลายคนก็คืออาจจะสามารถที่จะเขียนวาดออกแบบได้นะคะ ก็คืออาจจะสร้างเป็น สูตรการวางแผน สูตร planner สูตรอาหาร หรือว่าสูตรการวัดผลสุขภาพ รวมทั้งไฟล์การลงทุนแบบง่ายๆ งานที่ไม่ต้องฝึกเยอะแต่ว่าเป็นรายได้เสริมที่มั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ทบทวน proof reading การอ่านโค้ชสุขภาพเบื้องต้น หรือว่าการทำงานเบาๆ เป็น virtual assistant ออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นช่วยดูแลเกี่ยวกับการออกกำลังกาย chat support ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ การดูแลให้คำแนะนำการดูแลผู้สูงอายุออนไลน์ สรุปเนื้อหาในบทนี้นะคะสำหรับ Passive Income หรือว่า รวยก่อนแก่นะคะ ในวัยอายุประมาณ 50-60 บวก แล้วก็ลดความเชื่อกับดักผิดๆนะคะ อย่างแรกไม่ต้องซื้อคอนโด ใช้เงินเริ่มต้นที่ต่ำนะคะ เน้นซื้อ REIT เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สร้างรายได้เรื่อยๆ ไม่ต้องลงแรงกาย ลดความเสี่ยงจากการถูกหลอก เหมาะกับคนไทยที่ทำได้จริงนะคะก็
Early steps on a quiet road.
คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ ก็หวังว่าจะ
Seeds you plant in life's wide load.
เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ การวางแผนที่ดี early is key นะคะ
A map unrolled, but not too tight.
ฝากติดตามด้วยนะคะ
Feel the breeze, it's gonna be alright. The heart of a good plan is just to begin. The heart.